พูดตามนี้นะสปีกวิดมีเยอะโนโนพูดตามนี้นะคิดทอดคิดทอดประเทศไทยประเทศไทยเด้อค <The. S 2> <laughs> ิดทอดประเทศไทยเด้อเป็นอีหยังก่อเป็นอีหยังก่ออ้าโอเคยูกูดสปีกอวันมอ น o no no พูดว่าพูดว่าอะไรนะคิดฮอเดอร์คิดฮอเดอร์ Thailand o k a ค you speak you speak you speak over on โอเคคิดฮอเดอร์ Thailand, Thailand. one more one m o ม e คิดฮอเดอร์ Thailand โอเคไอรักประเทศไทยโอเคยูกูดโอเคบายบายไทยแลนด์กไนบาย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 ไทยแลนด์ไอเทปวิดีโออยู่บล่บายบายแดนบายบายอ่วัดวัดยันเนมเนมเนมเต้ลงรถมาเต้ลงรถมาเยสบะเยสบเยสบเยสบอันนี้อ่ะวัดเนมสุกียสุกียล่ะสุกียรสุกียรไมเคิลไมเคิลโอเคกูดไนท์เอ่อโอเคโนโน Thank you, thank you for ติดทอลอินฟูไทยแลนด์โอเคผมก็ thank you thank you โอเคบายบายโอเค